ทางโลกเข้าไปได้ ปัดซ้าย เออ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 ปวดหัวไปใช่ไหมโอ้โห ใครมาเลยเลยเออเออ เออ ไม่เออ แตกอีฐาน เอ้ย ทำลายและทำลาย บอกเลย triple kill แน่เอออะไรอ่ะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอ้าไม่
ตายซะไอ้เจ้าพวกโง่เอ้ย เอ๊ะ
ก็มันสิงว่าทำไมไม่ตายเออ
ยิงอะไรใส่ฉัน ตาย
ระยะเผาก็เป็นอ๋อไม่นะไม่ไม่ไม่ตายซะไอ้เจ้าบิ๊กมัม
ตัวนี้อยู่ใกล้แล้วก็มันนี่ ตายซะ โอ้ยใครยิงฉัน
เออเออเออเป็นไงล่ะ
ขอจะตาย
อ๋อ
นี่นะนี่นะ
อ๋อ
ไม่ได้เจอกันนานก็มานี่เลยฉันโซน่า
เฮ้ยอะไรโอ้ยไอ้ปีศาจอ้อ
ไม่ได้เจอกันเป็นชาติแกจะเก่งขึ้นแค่ไหนกันเชียวฮะ มานี่ดาบของฉันตาย ฉันมีโล่มาไงล่ะ เอาไป ฉันจะเอาดาบที่ฟันคอแกให้ตายไปเลยแกกันแน่เอ้ยนะไม่
เออบอกต่อเออ
นี่นะเอาไปนี่นะมันไม่ได้แล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย เออ ฉันหลบได้นะ นี่แกหลบเก่งจริงจริง
อิว เปลี่ยนแล้วใช้อะไรอีกฮะไอ้โอ้ยไปเลย
อย่าเอาไฟไปกินหน่อยเป็นไงล่ะ
ขนามือฉันล้ง
โอ ยไปอ้อ
นี่นะ
อะไรเนี่ยอ้ออ้อย่าอ้อ
ย่า ย่า เอาไปกิน นี่นะและฉันจะพังอยู่แล้วเนี่ยนี่โอ้ ไม่นะปืนฉัน แก เจ้าโซน่า ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
แกก็เข้ามาสิ
แกก็เข้ามาสิ
ถ้าเกิดแกอยากลองนักโลกนาน
ถ้าเกิดแกน่าจริงมากนะ
อยากมาลองความแรงของหน้าอก
เข้า
มาเลย
มาล่ะ มาเลยฉันชนะแบบ
จ้า
ชัวร์ อ่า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 ฉันชนะแน่
ตายซะ เออเออโอ้ยไอ้ขี้โกงไอ้ไม่ไม่ไม่อย่า
นี่ เอาไปกินให้มันลายมันเลว
ไปฉันไม่มีอย่างอื่นแล้วนะเนี่ย
ที่เท่าไปเลย
อ้าเออ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยมันโคตรเจ็บอ้า
แกไม่รอดแน่
ไม่อย่า ไม่นะอ้อไม่ไม่
เมื่อไรจะกลับมาฮะ
เฮ้ย แก
แก
แกต้องโดนฉัน
หาดูก่อนนะนะอ้อ
ตีนะ
โอ้ไม่นะ
แกตายซะตีนะ
โอ้ อ่ะ
ไม่
ตายซะไอ้เจ้างั่งเอ้ย
ไม่เออ เดี๋ยวอย่าพึ่ง
มานี่ มานี่โอ้ย
ตีนะ
ตายนี่นะ
อ้อ
นี่โอ้ยไอ้โอ้ย
เอออ้า ไม่นะอ้าอ้า
นี่นะนี่นะ
อ้า
ตายทีดูวะ
ไม่
ใช้นี่สิรู้สึกจะตายอ่ะอ่ะอ่ะเอออะไร
ไม่ เออ แกตายแน่นอนอ่ะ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 
โอ้ย อะไรวะเนี่ยใครมาวะ